ยินหนอ ค่ะก็ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าคณะแม่ชีคณะเจ้าหน้าที่และ พี่ๆอาสาตลอดทั้งท่านผู้ชมทุกๆท่านที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็เป็นธรรมดาทุกครั้งแม่จะปรารภเสมอว่า สายน้ำไม่รอท่า วันเวลาไม่รอใคร ชีวิตนี้มาลายไป เหลือสิ่งใดไว้แทนคุณ ค่าของคนอยู่ที่ผลของ ความดี หากเราเกิดเป็นมนุษย์ ถ้ามีคุณงามความดีก็สมกับที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ แต่หากเกิดเป็นมนุษย์แล้ว หาคุณค่าอะไรไม่ได้เลย คือมีชีวิตอยู่ไปวันๆแบบรอคอยส่วนบุญจากผู้อื่น ยื่นให้ ก็เปรียบเสมือนหนึ่งว่า กินของเก่า การที่มีคนหยิบยื่นให้เป็นเพราะมีของเก่าที่เคยทำมา แต่ก็มีมากมายหลายคนที่ดิ้นรนไขว่คว้าทำทั้งชีวิต สุดท้าย ก็ยังไม่ พอจะกิน เพราะ เศษกรรมที่เบียดเบียนผู้อื่นมา นั้นส่งผลใช่หนึ่ง แต่ขณะปัจจุบัน ขาดการขนขวาย เพื่อที่จะ ช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้อื่น กุศลจึงไม่มีกำลังมากพอที่จะมาตัดรอนแรงกรรมที่เล่นงานอยู่ในเวลานั้นได้ เพราะฉะนั้นอดีตเราแก้ไขมันไม่ได้ แต่ อนาคตยังเป็นความฝัน มันยังไม่ใช่ของจริง ปัจจุบันเป็นของจริงที่เราตื่นแล้วหรือยัง ถ้าเราตื่นแล้ว เราจะรู้ได้เลยว่า เราขยัน จิตเราจะ ไขว่คว้า คิดดีพูดดีทำดี เพื่อประโยชน์สุขแก่ส่วนรวม จิตมันจะเพียรละความโลภที่ยังเหลืออยู่ เพียรละความขุ่นมัวความเศร้าหมองความไม่ได้ดั่งใจที่ยังมีอยู่ เพียรละความหลง ที่รู้ว่ายังเหลืออยู่ นี่คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เบิกบานอย่างไร ก็เบิกบานคือรู้ว่าอะไรที่ยังเหลืออยู่ และอะไรที่ละได้แล้ว ก็รู้ นี่คือผู้ตื่นผู้เบิกบาน เช่นเดียวกัน บุคคลอีกประเภทหนึ่ง น่าสงสาร เพราะเกิดมามืด เกิดมามืดคือเกิดมาในตระกูลที่ยากจน ขัดสนจนยาก และระหว่างทางที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ยังมืดมน เพราะจิตคิดแต่จะดิ้นรนไขว่คว้าเบียดเบียนผู้อื่นเอามาเป็นของตน เวลาที่ถูกขัดผลประโยชน์ที่ตนเองคาดหวัง แล้วไม่ได้ ก็โกรธโมโห สาปแช่งคนที่ขัดขวางผลประโยชน์ของตนเอง ทั้งทั้งที่คนคนนั้นเป็นคนดี เพราะเขาไม่อยากให้เรามีบาปมีกรรม เขาจึงขวางทางไม่ให้เรานั้นได้ทำสำเร็จ เพราะไม่อยากให้เราสร้างกรรมใหม่ แต่คนพาลย่อมมองไม่เห็นมิตร มองไม่เห็นบัณฑิต ก็จิตมันเห็นแก่ตัว จึงมองว่าใครที่ขัดผลประโยชน์ตนเองนั้นเป็นคนไม่ดี เป็นคนมาร เห็นไหมคะ เห็นมิตรเป็นศัตรู แต่กลับจะไปหาศัตรูมองว่าเป็นมิตร ก็คือคนที่ประจบสอพอ คิดเอารัดเอาเปรียบเรา แต่ปากดี แต่ข้างในใจเขาคิดเบียดเบียนเราอยู่ตลอดเวลา คนประเภทนี้น่ากลัว พวกอสุรกาย อสุรกายเขาจะแปลงร่าง คือข้างในน่ะไม่ดี แต่ข้างนอกดูดีจัง ต่างกับพระอริยบุคคล หากเขารักเราจริง เขาจะกล้าเตือนเรา แม้รู้ว่าเราอาจจะโกรธเขา แต่เพราะเขารักเรามากเกินกว่าที่จะปล่อยให้เราทำผิด เช่น พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และบัณฑิตที่รักเราจริงจะกล้าเตือนเรา นอกเสียจาก เขาไม่ได้มีอะไรกับเรา หมายความว่ามันไม่มีเยื่อใยต่อกัน ก็เลยไม่ไม่ใส่ใจ ทั้งๆที่รู้ว่าเราทำผิด เขาก็ยังปล่อยให้เราทำไป ก็กรรมใครกรรมมัน นี่เรียกว่า เขาปล่อยวางเพราะไม่มีบุญกรรมสัมพันธ์กันที่เขาจะมาเสียเวลา ต้องมาดูแลใส่ใจ ถามว่าเขาผิดไหม ไม่ผิด เพราะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล คือมันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาเลือก เช่นเดียวกัน วันนี้แม่ก็จะยังมาตอกย้ำในเรื่องของมนุษย์ ที่พระพุทธองค์กล่าวว่า พวกมามืดแล้วไปมืด คือพวกที่เกิดมามีชีวิตที่ไม่สมบูรณ์แบบ ตั้งแต่เกิด มีชีวิตลำเค็ญ และระหว่างทางก็มักจะถูกเบียดเบียน แม้กระทั่งพ่อแม่ของตัวเอง ก็ยังเบียดเบียนหลอกลวง เป็นเพราะบาปกรรมของเขาที่ทำมา ส่งผลให้เกิดมาในครอบครัวที่พ่อแม่ก็เบียดเบียน มีภรรยามีสามีก็เบียดเบียน มีลูก ลูกก็เบียดเบียน คือคบใครก็เจอแต่คนหน้าไหว้หลังหลอก นั่นเป็นเพราะบาปกรรมที่เขาทำไว้แต่ชาติปางก่อน มันส่งผลอยู่ เพราะบุญไม่มากพอที่จะมาตัดรอนกรรมที่เล่นงานได้ แต่คนบางประเภทมามืดแต่ไปสว่าง คือพวกที่แม้จะเกิดมาในฐานะที่ต่ำต้อย ถูกเบียดเบียน ถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อแม่ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง คู่ชีวิต และคนรอบด้าน มีแต่คิดเบียดเบียนเขา แต่เขาก็ให้อภัย ให้โอกาส และกรุณาเกื้อกูลสงเคราะห์คนเหล่านั้น ผลแห่งกุศลมีกำลังมากพอเมื่อไหร่ จะมาตัดรอนกรรมที่เล่นงานเขาให้ขาดตอน ทุกอย่างพลิกฝ่ามืออรหันต์ได้ จากคนเคยคิดเบียดเบียนก็เปลี่ยนมาเป็นคิดให้ จากคนที่เคยไม่เข้าใจก็จะกลับมาเข้าใจเรา อย่างนี้เป็นต้น นี้เรียกว่าแรงบุญปัจจุบันชาติ มีกำลังแรงกว่ากรรมเก่าที่ตามส่งผล ไม่ใช่แม่ พูดเอง มีในพระไตรปิฎกว่าในเรื่องของ กุศล ทำให้บาปอกุศลนั้นอ่อนกำลัง เช่นเดียวกันกับแม้จะเป็นบาปอกุศล ก็สามารถเป็นมหากุศลได้ ถ้าบุคคลนั้นมีสติตื่นแล้ว ย่อม คิดถูกพูดถูกทำถูก คือถูกในหลักธรรม แก้เกมแก้กรรมได้ ทุกอย่างพลิกฝ่ามืออรหันต์ไม่ต้องรอชาติหน้าชาตินี้เห็นผลจริง แม่กล้ายืนยัน ล้านเปอร์เซ็นต์ ตามคำสอนของพระพุทธองค์ จากการที่ชีวิตจริง ที่ ทำมาแล้ว เห็นผลแล้ว จึงกล้าบอกต่อ เช่นเดียวกันกับคนที่ คือคนประเภทนี้ เรียกว่ามามืดแต่ไปสว่าง <laughs> คนบางประเภท มาสว่าง ไป สว่าง คือพวกที่เกิดมามีทุกอย่างพร้อม พ่อแม่ให้ความรัก ปู่ย่าตายายยินดีต้อนรับเมื่อเขามาเกิด มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบทุกอย่าง ไม่ต้องทำมาหากินก็มีกินจนตาย เขามาสว่าง เพราะมีทุกอย่าง สอง เขาดำรงด้วยชีวิตอย่างผู้สว่าง เพราะไม่โลภ มีเท่าไหร่ ก็ทำ เขา รู้จักพอในสิ่งที่มีที่เป็น เพียร เจริญสติ แล้วก็เช่นเดียวกัน กับคนที่มาสว่างแต่ไปมืด พวกมาสว่างไปมืด คือผู้ที่เกิดมาสมบูรณ์แบบ แต่ระหว่างทางของชีวิตประมาท ขาดความขนขวายในการทำความดี คือได้มาก็กินใช้ เล่นเที่ยว ผานทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายหาหาให้ ไปกับทาง เพลินหลงไป ไม่ได้สร้างของใหม่ขึ้นใหม่ เมื่อสิ้นอายุไข ก็ มืดไป เรียกว่า หมดต้นทุนบุญกุศลแล้วก็ไปใช้กรรม แล้วจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่การเกิดเป็นมนุษย์ แม้แค่ได้เกิดเป็นมนุษย์ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งแล้ว เพราะมนุษย์มีบุญมากกว่ามีกรรม เพียงแต่ จิตของคนที่สว่าง มีบุญเก่ามาเขาจะมองเห็นเส้นทางของการดำเนินชีวิต แต่คนมีกรรมนำพา มันจะเจอ คนพาล ชักจูงไปในทางที่ผิด ได้ เพราะนั้น โอกาสที่จะ ลงไปสู่อบายภูมิ ก็มีมาก พระพุทธองค์กล่าวว่าผู้ที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ที่ที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ยหนึ่งในล้านนะคะ ไม่ใช่หนึ่งในร้อยนะ หนึ่งในล้านนะอืม นั้นถือว่าเราอะโชคดีนะลูกที่มีบุญมากพอเลยได้มาเกิดเป็นมนุษย์ และมนุษย์ที่เป็นมนุษย์ที่มี โชคคือมนุษย์ที่เกิดมาแล้วเจอพระพุทธศาสนา ศึกษาสิลูกว่ามนุษย์ในโลกนี้ แค่ชมพูทวีปเนี่ย มีกี่ ร้อยล้านคน แล้วมีกี่คนลูก ที่มีโอกาส ได้เรียนรู้ธรรมอย่างพวกเรา คือต้องบอกว่าเขาเป็นมนุษย์ก็จริงเขามีบุญเก่ามาก็จริงแต่เขาไม่ได้ขนขวายในการ เรียนรู้ธรรม มันก็หนึ่งในล้านไหมล่ะ มันนั้นลูกทุกคนคือหนึ่งในล้าน ที่มีชีวิตอยู่ อย่างผู้ ตื่นแล้ว เพียงแต่ระหว่างทางอะลูก มันก็ต้องมีบททดสอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรายังมีความหลงอยู่ แต่ทำยังไงที่เราจะละจากความหลงที่เรายังหลงอยู่ได้ สมเด็จพ่อบอกว่า ถ้าเจริญสติปัฏฐานสี่ หากมีบุญมากความเพียรสม่ำเสมอไม่เกินเจ็ดราตรีต้องบรรลุธรรมขั้นใดขั้นหนึ่ง แต่หากมีกรรมปานกลาง คือระหว่างปฏิบัติมันเจออุปสรรคขวางทางแต่ก็มีวิริยะความเพียรดีเสมอต้นเสมอปลายไม่เกินเจ็ดเดือนต้องบรรลุธรรมขั้นใดขั้นหนึ่ง เฉพาะสติปัฏฐานสี่เท่านั้นนะลูกนะ ถ้ามีกรรมหนัก แต่ความเพียรสม่ำเสมอ ก็ไม่เกินเจ็ดปี ต้องบรรลุธรรมขั้นใดขั้นหนึ่ง นั้นแม่เชื่อ ว่าทางนี้เป็นทางสายเอก สายตรง คือง่ายที่สุด ก็คือแค่เพียงเอาสติมารู้อยู่กับฐานกาย เพราะมันเป็น หลัก ที่ทำให้เราสามารถตรวจสอบจิตของเราได้ว่า หลงไปตอนไหน ถ้าลูกลองกำหนดอิริยาบถย่อยลูกจะเห็นเลยว่าลูกนั่นแหละเป็นปรมาจารย์ให้กับตัวเอง เพราะมันหลงไปตอนไหนก็รู้ว่าอ๋อหลงไปตอนไหน อันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ ญาณสิทธิ โชดกที่ท่านเอาเทคนิคตัวนี้มาเป็นอุบายให้พวกเราเนี่ยลองทำดู ถามว่า ระดับพวกเราเนี่ยสติขั้นไหน <laughs> ที่มันจะรู้ได้ตลอดเวลาน่ะลูก ส่วนใหญ่รู้ได้แวบหนึ่งแล้วมันก็ไปแล้วส่งออกไป ตากระทบรูปปรุงแต่งไปละ ชอบไม่ชอบ ถ้ามีสติดีเฉยๆ สังเกตดูนะลูกนะ นี้เรียกว่าเวทนา คือเห็นจิตที่มันส่งออกไปกระทบทางตา ปรุงแต่งชอบไม่ชอบเฉยๆ ถ้ามีสมาธิดีมันจะเฉยๆเรียกว่าอุเบกขาเวทนา ถ้าสติอ่อนมันก็จะปรุงแต่งไปในทางอกุศล ทำให้เกิดทุกขเวทนา ถ้ามันมีสติเป็นสติที่เป็นมหาสติถึงจะคิดไม่ดีแต่รู้ทันพลิกฝ่ามืออรหันต์ได้ เออ มันไม่เที่ยง นี่เห็นการดับของอกุศล กลายเป็นมหากุศลสองเข้านิโรธชั่วขณะจิต เพราะ ก็จิตมันทิ้งรูป จิตมันทิ้งจิต เห็นจิตเป็นอนัตตาเรียกว่านิพพานขณะจิต หลวงพ่อพุทธทาสเรียกว่านิพพานขณะจิต นะคะ แต่ท่านเจ้าคุณอาจารย์ก็บอกว่านิพพานขณะจิต หรือถ้าเป็นพระโสดาบันแล้วเห็นการ เกิดดับ ทีทีเรียกว่าเข้านิโรธชั่วขณะจิต นะคะเพราะนั้นในที่นี้หรือที่ฟังอยู่จะเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคาแม่ก็ไม่รู้หรอกนะ เพราะแม่รู้แค่เพียงรู้ใจตัวเอง บางครั้งก็ยังไม่ทันเลยนะบางครั้งแม่ก็ไม่ทันนะไม่ทันความหลงความเพลิน แต่ทุกวันนี้ก็เพียรให้ถี่มากกว่าเดิมคือเพียรรู้ตัว รู้เท่าทันจิตให้มากกว่าเดิมเพราะแม่อาศัยอิริยาบถย่อย ถี่กว่าเดิม เพราะถ้าไม่ถี่กว่าเดิมเนี่ยมันไม่ทันเนื่องจากว่า ผัสสะภาระและหน้าที่ มัน ไม่ใช่ <laughs> ธรรมดาของคนทั่วๆไป คนทั่วไปธรรมดาก็แค่ดูแลคนในครอบครัวตัวเองให้อยู่ดีมีสุขแฮปปี้ มีชีวิตแบบเหมือนเทวดา สบายๆ แต่ด้วยสถานะ วาสนาส่งผล ต้องบอกว่าแม่เจตนาแม่มีเจตนาแม่มีศรัทธาเพียงแต่แม่ใช้วิริยะสั่งสมมาสามสิบกว่าปี ในการที่จะรับใช้พระศาสนา คือมันเป็นความตั้งใจของแม่ศรัทธาของแม่ที่มีเพราะฉะนั้น แม่จึงไม่ได้มองว่าการที่แม่ได้มาดูแลลูกพระลูกชีและดูแลญาติโยมที่เข้ามาหาแม่เป็นภาระเลย เพราะมันเป็นศรัทธาของแม่ที่แม่มีเจตนาแบบนี้ แม่จึงภูมิใจ แต่แม่ให้เฉพาะคนที่แม่อยากให้นะ แม่ไม่ได้ให้ทุกคนที่ขอแม่ เพราะคนที่ขอแม่เนี่ยมากพอสมควร แต่แม่เลือกที่จะให้คนที่เป็นคนดี มีน้ำใจ เขาอาจจะไม่ได้มีความดีในกับแม่เลยไม่ได้มีบุญคุณกับแม่เลยแต่แม่มองเห็นว่าคนนี้เป็นคนดี หากช่วยให้เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้คนนี้จะไปช่วยเหลือสร้างประโยชน์เพื่อส่วนรวมได้มากแม่จะช่วยคนนี้ แม้อาจจะมีคนรอบๆตัวไม่เห็นด้วยและเดินจากแม่ไป แม่ก็ไม่โกรธ เข้าใจ เพราะเขาไม่ใช่เรา เขาไม่ได้ เขาไม่ได้มีอุดมการณ์เหมือนเรา จะว่าเขาไม่ได้ เป้าหมายคนเราไม่เหมือนกัน การที่คนสองคน มองต่างมุมคิดต่างไม่ใช่เขาไม่ดีนะลูก เขาก็ดีของเขา แต่เรา ก็ดีของเรา แต่เราไม่เอาดีของเรา มาเบ่ง และไปมองว่าเขา ต่ำกว่า เพราะนั่นมันคือมานะ อัตตาตัวตน และความหลงที่ละเอียดน่ากลัว เพราะตอนนี้แม่กำลังทำการบ้านข้อนี้ เพียรพยายามที่จะ ให้ทันมันเวลาที่มันโผล่ขึ้นมา คือเวลาที่เราเจริญสติดีๆมันไม่โผล่หรอกลูกแต่เวลาเราเผลอเพลินๆเนี่ยมันชอบเอาแล้วก็สอบมาแล้ว ให้เราเห็นว่าอ๋อ มันยังเหลืออยู่นะเนี่ยตัวเนี้ย คือเดี๋ยวนี้แม่ไม่ค่อยเครียดนะสมัยก่อนเวลามันโผล่มาแม่เครียดนะ ตายแล้วเมื่อไหร่มันจะหมดทันทีอยากให้มันหมดไวๆแต่ปัจจุบันไม่เครียดแล้วเออ ก็รู้ว่ามันมา เธอก็ไม่ต้องมาชักจูงฉันแล้วล่ะฉันไม่คอยตามเธอแล้วคือมองว่าเขาก็เป็นเพียงแค่ เงาของเราในอดีตมันไม่ใช่ความคิดปัจจุบันของเรามันไม่ใช่เชื้อของเราสองบางทีก็ไม่ใช่ของเราจริงๆด้วยมันเป็นเพียงพลัง อธิสมานกายที่เขาแอบแฝงต้องการยุแย่เราให้ไปโกรธคนนั้นให้ไปว่าคนนี้ให้ไปเบียดเบียนคนนั้น แต่เราไม่คล้อยตาม เพราะเรามีปัญญา เรารู้ตื่นแล้วเราแยกได้ว่าควรคบ ใครและไม่ควรคบใคร เราทุกคนเป็นคนเลือก เพราะฉะนั้นไม่ว่าผลมันจะเกิดอะไรขึ้นอย่าโทษใครนะลูก อย่างสมมติว่าการวางแผนของเราเราอาจจะมีการปรึกษาหารือกัน ถามว่า ถ้าเราไม่โอเคเราจะตัดสินใจ ทำตามหมู่คณะไหม เพราะนั้นถ้าทำไปแล้วมันเกิดปัญหาอะไรอย่าโทษหมู่คณะ เพราะเราเป็นคนโอเค ถ้าผิด พลาดมา ให้สอนตัวเองว่า วิบากกรรม มันตามมาทัน ถึงเราจะคิดดีตั้งใจจะทำดีแต่เมื่อมันเกิดความเสียหายขึ้นมาอย่าเสียใจ ให้กลับมารักษาใจตัวเองให้ดีแล้วก็พอใจดีแล้วขอขมากรรม เขาเรียกว่าเคลียร์คดีไปเลยลูกถ้าในอดีตข้าพเจ้าเคยจาบจ้วงล่วงเกินใครหรือเคยทำให้ใครต้องเดือดร้อนเสียหาย ข้าพเจ้าขอสมาลาโทษ ขอให้กรรมนี้อย่าได้ตกกับคนที่มาส่งกรรมเลย แผ่เมตตาให้อภัยทานเข้าไปเลยมันก็จะเกิดมหากุศลทันทีนะลูก แล้วเมื่อจิตเกิดมหากุศลแล้ว เดี๋ยวมันจะมีอะไรดีๆรอเราอยู่ แต่ถ้าจิตของเราคิดไม่ดี ไม่ว่าเราจะคิดงานงานอะไรก็ตามนะมันจะเจอแต่ ปัญหา และเจอแต่ความเสียหายนะคิดวางแผน วิปัสสนาวิปัสสนากรรมฐานกรรมฐานคือการงาน วิปัสสนาคือปัญญา กรรมฐานคือการงาน ถ้าไม่มีกรรมฐานทำงานก็พัง เพราะมันจะ ดันทุลังจะเอาให้ได้ ทุกอย่างวางแผนได้แต่ถึงเวลาแล้วมันอาจเปลี่ยนแปลงไปเราพร้อมที่จะยอมรับและปรับสถานการณ์ได้นั่นคือของจริง การปฏิบัติสายกลางทางสายเอกสายตรงของพระอริยเจ้าคือ ดูก่อนเธอทั้งหลาย จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมเพื่อความไม่ประมาท ประโยชน์ตนคือเพียรลดละเลิกสิ่งที่เรายังหลงอยู่ให้เบาบาง ประโยชน์ท่านคืออะไรที่จะเป็นประโยชน์เพื่อส่วนรวมทำทำไปเถอะ เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีชีวิตอยู่ไหม ทำตัวเองให้เหมือนกับพรุ่งนี้ไม่มีชีวิตอยู่ นั่นคือ ตัดทุกครั้งที่รู้ว่าทุกข์และกังวล แต่เวลาที่ผ่อนคลายสบายดีก็อธิษฐานจิตต่อใหม่เดินต่อ ปัจจุบันแม่มีชีวิตอยู่แค่วันต่อวันก็จริงแต่ในขณะเดียวกันด้วยฐานะของการเป็นพี่ที่ต้องดูแลน้อง แม่ก็ต้อง คิดวางแผน เพื่อ คนรุ่นหลัง อยู่เย็นและเป็นสุข แค่ดูแลสิ่งที่แม่วางแนวทางและ วางระบบให้ ทำเหมือนที่แม่กับแม่เพ็ญ แม่พาทำ ที่นี่จะอยู่เย็นเป็นสุขไปอีกเป็นร้อยปี เพราะจะมีรุ่นต่อรุ่นที่จะมารับช่วงต่อ เทวดาจะจัดสรรมาเอง คือบอกไม่ได้หรอกว่าจะเป็นใครเพราะมันไม่มีอะไรแน่นอนแต่แม่เชื่ออย่างเดียวว่าหากต้นตระกูลคิดดี เพียรทำดี จะมีผู้มารองรับสืบสานสิ่งที่เราทำไว้ เจ็ดชั่วโคตร เจ็ดรุ่น แม่มั่นใจ และเชื่อ อย่างนั้น เหมือน สถานที่ ฝั่งตรงข้ามคือไล่บุตรกตัญญูที่ในอดีตตาบุญรอดใช้ชื่อว่าบุตรกตัญญูก็เพราะลูกๆทุกคนกตัญญูกับพ่อแม่ นั่นคือสิ่งที่แม่ภูมิใจ และยิ่ง รุ่น ของ ลูกแม่แม่คือรุ่นหลาน พวกเขามีบารมีกันมาแล้ว แค่เพียงศึกษาและ ทำตาม เขาจะต่อยอดของเขา ยิ่งกว่ายุคของแม่อีก แม่มั่นใจ และ อยากกระตุ้นใจลูกทุกคน จงยังประโยชน์ตน ให้ถึงพร้อมเพื่อความไม่ประมาท คืออะไรที่ยังเหลืออยู่ก็เพียรละเสีย เท่าที่ทำได้ ถึงทำไม่ได้ แต่กายเราทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมให้เต็มที่ อย่างน้อยลูกก็ไม่ขาดทุน ฮะ ไม่ขาดทุนเพราะอะไร เอ้าละกิเลสไม่ได้ฉันต้องเกิดเพราะฉันยังละความหลงไม่ได้ แต่ ทานเป็นเสบียง ส่งผลให้ชีวิตไม่แห้งแล้ง ไม่โดดเดี่ยวและเดียวดาย ที่เหลือก็ ต่อยอดเอง เป็นปัจจตัง รู้ได้ เฉพาะตน สุดท้ายนี้สิ่งที่แม่ปรารภ เป็นเพียงคำพูด แต่ออกจากใจ และแบ่งปัน ปัญญา ที่พอ น้อยนิด พอจะแบ่งปันได้ หากจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านก็กราบโมทนาบุญ หากไม่เป็นประโยชน์ก็ขอให้วางมันลง เพราะทุกอย่างก็แค่เกิดแล้วก็ดับ ขอให้ทุกๆท่านเห็นชัด รู้ชัด ในเส้นทางชีวิตที่ตนเลือกทุกท่านเทอญ